Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า แปด ประเภท ไว้ใจ Lalamove ได้เลย Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your Pace Your Success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทาง Shopee Lazada TikTok และ ไลน์ Official Account at Mission to the Moon ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ บทความจาก Tobias Charles นะฮะเขาพูดถึงว่าสัญญาณที่จะบอกอ้อมๆนะฮะว่าคุณเนี่ยเป็นผู้นำที่ดี มีอะไรบ้าง อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนที่อยู่รอบตัวคุณดีขึ้น เช่นเก่งขึ้น ลูกน้องคุณมีสามารถยกระดับฐานะของตัวเองได้มากขึ้น เขาสามารถพาครอบครัวไปไหนมาไหนที่เขาอยากไปได้มากขึ้นเนี่ยนะฮะโดยที่เขาคือเขาสมมุติว่าเขาไม่ได้มีรายได้ทางอื่นนะเขาทำงานกับคุณเนี่ยนะฮะมันแปลว่า เอ๊ะเฮ้ยแสดงว่าคุณเนี่ยทำให้คนรอบตัวมันเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น เก่งขึ้นดีขึ้นตังเยอะขึ้น แข็งแรงขึ้นทุกอย่าง เป็นสัญญาณว่า แสดงว่าสิ่งที่คุณ mentor เข้าไปหรือโค้ชเข้าไปเนี่ยมันช่วยผลักดันแน่นอนมันต้องมาจากตัวตัวเขาเองด้วยแหละ แต่เราก็อาจจะเป็นสัญญาณได้แบบนึงว่าเฮ้ยมันช่วยทำให้คนพวกนี้เขาคนรอบตัวเราเขามีดึงศักยภาพของตัวเองมาใช้ได้มากขึ้นนะครับ ข้อที่สองครับ น้องๆเนี่ยชอบมาคุยกับคุณชอบมาคุยกับคุณ ขอความคิดเห็นด้วย บางทีก็ไม่ได้ขอความคิดเห็นแต่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วเขาไว้ใจเขาคุยเรื่องเชิงลึกเรื่องที่ค่อนข้างดีฟนะฮะเรื่องอที่มันต้องคนมันต้องใกล้ชิดถึงจะกล้าเล่าใช้คำนี้แล้วกันนะครับเขาก็มาเล่าให้คุณฟังนี่เป็นสัญญาณที่ดี ข้อต่อมาวันของคุณเนี่ยเป็น proactive ไม่ใช่ reactive แปลว่าคุณสามารถที่จะบอกแผนและจัดการตามแผนได้ ถ้าพูดภาษาง่ายๆคือ คุณสามารถที่จะ manage ทีมงานของคุณเนี่ยให้ทำเรื่องที่สำคัญและไม่ด่วนได้ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดี ถ้าเกิดว่าทีมงานของคุณทำแต่งานไฟไหม้ตลอดเวลาทำงานไฟไหม้ตลอดเวลานะครับ มันมีความเป็นไปได้ว่าคุณกำลังเป็นหัวหน้าหรือผู้นำที่ไม่ดีว่าคุณจัดจัดงานได้ไม่ดี ข้อที่สี่เขาบอกว่า you read article like this อาจจะบอกได้ว่าพอคุณฟังพอดแคสต์อะไรทำนองนี้นะไม่ใช่หมายของผมนะแต่ว่าของใครก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดคุณฟังแล้วคุณอ่านเรื่องพวกนี้อยู่ตลอดเนี่ยมันแปลว่าคุณสนใจอะนะครับคุณสนใจแต่นี้เขาบอกว่า <clears throat> Any form of leadership um, is never complete คือมันไม่มีคนที่รู้หมดแล้วทำได้ตลอด แต่คนที่สนใจอยากเรียนอยากเป็นผู้นำที่ดีขึ้นไอ้พวกนี้ก็มักจะเป็นผู้นำที่ดีขึ้น นะครับถ้าเกิดว่าคุณอ่านหนังสือเยอะๆคุณอ่านนู่นอ่านนี่เยอะๆฟังเรื่องพวกนี้เยอะๆแล้วคุณยังอยากอ่านอยากกระหายที่จะอ่านนั่นก็แปลว่าเป็นสัญญาณหนึ่งว่าคุณจะเป็นผู้นำที่ดีนะครับ ข้อต่อมาครับ คนที่ ลูกน้องคุณอ่ะทีมงานคุณเนี่ยกล้าบอกคุณเมื่อเขาทำผิดก่อนที่เขาจะเป็นจะต้องบอก นะฮะไม่ไม่ไม่ได้รอจนกว่าแบบโหแบบแบบไฟไหม้แล้วถึงจะบอกเนี่ยครับกล้าบอกนะฮะ สุดท้ายนะครับ คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ความผิดพลาดของตัวคุณ และคุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ความผิดพลาดของทีมงาน และทีมงานเนี่ยไม่ชี้นิ้วใส่กัน ทุกคนถ้าเกิดใครทำผิดพลาดหรือทำทำไม่ดีก็ยอมรับแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน ไม่ไม่ชี้นิ้วใส่กันไม่ blame กันนั่นก็เป็น ห้า ข้อนะฮะ จบท้ายด้วยเรื่องนี้แล้วกัน Warren Buffett เคยบอกว่า it's good to learn from your mistakes, it's better to learn from others people's mistake นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า แปด ประเภท เรียกรถและติดตามการขนส่งแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Lalamove แล้วได้เลย Branding for Entrepreneurs Brand Trust Mastery รุ่น สี่ หลักสูตรออนไซต์ สอง วันเต็มสำหรับผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ได้พัฒนา branding ที่จดจำง่ายสร้าง brand Trust ที่แข็งแรงและเปลี่ยนลูกค้าขาจรมาเป็น loyal customer ในหลักสูตรนี้จะพาทุกคนมาเสริม branding ให้แข็งแกร่งสร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจสู่การมียอดขายที่ยั่งยืนในระยะยาว ซื้อบัตรเข้าเรียนได้แล้ววันนี้นะครับและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Mission to the Moon ครับ